สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเซลล์กำปั้นนะครับ จากสยามนิสสันราชบุรีมอเตอร์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ติดกับถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพนะครับ วันนี้กำปั้นนะครับจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับ All New Almera นะครับ 1.0 Turbo นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าตัวนี้จะมีกี่รุ่นกันบ้างนะครับ เชิญมาดูด้านข้างรถนี้ได้เลยนะครับ นะครับ Almera นะครับ จะมีรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น S นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เหมือนกันหมดนะครับ ทุกรุ่นจะเป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีเทอร์โบ 100 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ ในเรื่องของตัวต่อมานะครับ จะเป็นรุ่น E นะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงวิทยุก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมาส่วนของรุ่น EL นะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ พร้อมปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะเป็นล้อแม็กเพิ่มมาเป็น 15 นิ้วนะครับ เสาอากาศแบบฝังกระจกหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ รุ่น V นะครับ เป็นกระจกข้างปรับและเก็บไฟฟ้าได้แล้วนะครับ เป็นแอร์ระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ มีหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็จออัจฉริยะแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ และเครื่องเสียงรุ่น V ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ ส่วนมาเป็นตัวพระเอกของเราคือตัวท็อปนะครับ รุ่น VL นะครับ จะมีไฟคู่หน้าแบบ LED นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ถุงลมทั้งหมด 6 จุดนะครับ มีเตือนจุดอับสายตาให้ด้วยนะครับ และระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวขณะถอยด้วยนะครับ RCTA นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ สีที่ผลิตนะครับ จะมีกันทั้งหมดนะครับ 6 สีนะครับ ก็คือสีแดงนะครับ สีดำนะครับ สีส้มอันนี้ก็คือสีส้มนี้เพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับ เป็นสีส้ม GTR นะครับ แล้วก็สีเงินนะครับ สีเทานะครับ สีที่6สีสุดท้ายก็คือสีขาวมุกนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม 7,000 บาทเหมือนกันนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับ ตัวที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ก็คือตัว VL นะครับ ดูจากรูปทรงลักษณะแล้วนะครับ แตกต่างกับจาก Almera ตัวเก่าโดยสิ้นเชิงเลย จะเป็นตัว All New เลยนะครับคุณลูกค้า เรามาดูของส่วนกันช่วงด้านหน้ารถกันบ้างนะครับ การดีไซน์ของเขานะครับ คือ1เลยนะครับ กระจกนะครับที่เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เป็นกระจก acoustic glass นะครับ จะช่วยในเรื่องของการซับเสียงจากภายนอก แรงลมปะทะนะครับ เข้ามาในห้องผู้โดยสาร จะให้ห้องผู้โดยสารเนี่ยเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับ มาส่วนของ ช่วงของ กระจังหน้ากันบ้างนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบ V motion นะครับ แบบลูกทรง V motion เลย นะครับ สัญลักษณ์นิสสันตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์นิสสันตัวนี้นะครับ จะมีเรดาร์เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ คือเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ อย่างที่2นะครับ เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ และอย่างที่3นะครับ จะมีกล้องหน้ารถให้ด้วย จะเป็นจุดนี้นะครับ อันนี้เลย กล้อง 360 องศานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือไฟหน้านะครับ มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมไฟ LED นะครับ และตัวท็อปนะครับ จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับ มาส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถอันนี้นะครับ ที่คุณลูกค้าเห็นนะครับ เป็นแม็กนะครับ ขอบ 17 นะครับ แต่ว่าขอบ 17 นี้ทางเราได้มีการตกแต่งมาให้เพื่อลูกค้าเนี่ย มีตัวเลือกในการตกแต่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยาง 205 นะครับ ทับ 45 ขอบ 17 นะครับ แต่ตัวยางเดิมๆติดล้อติดรถมานะครับ ก็คือว่าเป็นขอบ 15 นะครับ มาดูส่วนของด้านกระจกมองข้างกันบ้างนะครับ กระจกมองข้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยคือไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็น LED นะครับ ส่วนของด้านล่างกระจกตรงนี้นะครับ เป็นกล้องมองข้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเตือนจุดอับสายตานะครับ จะอยู่ตรงด้านซ้ายบนของกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ เวลามีรถมีอะไรปุ๊บ มันจะขึ้นแสงมาให้เลยนะครับ และอีกหนึ่งความสำคัญของคันนี้นะครับ ก็คือเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ เพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยมีกุญแจอยู่ในมือนะครับ หรือพกติดตัวไว้ รูปทรงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมี ล็อกนะครับ ปลดล็อกแล้วก็เปิดท้ายรถนะครับ จะอยู่ในพวงกุญแจอันนี้เลย สะดวกสบายมากเลย นะครับ เพียงแค่ท่าน คุณลูกค้าเนี่ยถือกุญแจใกล้รถประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วกดปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกรถนะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วกด1ครั้งจะมีเสียงเตือน1ที แสดงว่าอันนี้เป็นการล็อกรถเสร็จสมบูรณ์นะครับ รถจะเปิดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกด มีเสียง2ทีคือปลดล็อกรถสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเปิดรถได้ นะครับ มาดูส่วนของด้าน ท้ายรถกันบ้างนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดถังน้ำมันให้ดูนะครับว่าถังน้ำมันตัวนี้สามารถเติมน้ำมันอะไรบ้างนะครับ ความสามารถของเขานะครับ มาดูฝั่งฝาถังน้ำมันบ้างนะครับที่เขาแนะนำให้เติมก็คือแก๊สโซฮอล์นะครับ E20 นะครับรองรับมาแล้วคันนี้นะครับหรือว่าท่านลูกค้าเนี่ยอยากจะเติมแก๊สโซฮอล์9195 หรือเบนซินก็เติมได้นะครับ ตัวนี้เขาจะรองรับให้นะครับ มาส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Signature Light LED นะครับเป็นรูปทรงมุมแมลงแบบนี้เลยนะครับ เป็นมุมแมลงสวยงามมากนะครับตัดขอบด้วยสีดำนะครับ มาดูส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับจะมี ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเพื่อปลด ท้ายรถห้องเก็บสัมภาระนะครับพร้อมกล้องนะครับมองหลังด้วยนะครับอันนี้คือไฟ สองป้ายทะเบียนนะมีสองข้างเลยสะดวกสบายมองเห็นป้ายอย่างชัดเจนนะครับ ห้องเก็บสัมภาระจะดูใหญ่มากนะครับ เป็นไงครับสามารถเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ถึง3ใบหรือถุงก๊อฟได้2ลูกนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเบรกฉุกเฉินดวงที่3นะครับเป็นไฟเบรก LED นะครับอันนี้ แล้วรุ่น VL นะครับจะมีพวกยาชุดปะยางอะไหล่ฉุกเฉินให้นะครับตัวนี้นะครับ จะมีน้ำยาปะยางอะไหล่แล้วก็มีตัว ปั๊มลมในตัวนะครับเสียบ ที่ไฟสำรองช่องหน้ารถได้เลยนะครับ ตัวปั๊มลมนี้ก็จะสามารถช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยหาร้านได้ใกล้ๆเลยนะครับ ในเวลาฉุกเฉินนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเห็นสวยๆแบบนี้นะครับเราจะมีอุปกรณ์เสริมก็มีล้อแม็กนะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับของสิ่งที่ตัวนี้โชว์ขึ้นมาที่ลูกค้าเห็นนะครับเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับอุปกรณ์เสริมเลยตัวนี้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยตัวนี้นะครับให้ลูกค้าเป็นแนวทางการแต่งนะครับ ล้อแม็กดูสวยงามมากเลยนะครับ ตัดขอบสวย แล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นครอบกระจังหน้านะครับตัดเส้นด้วยสีแดงอันนี้ดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับกระจกข้างก็เป็นตัวครอบเหมือนกันนะครับเป็นสีดำตัดเส้นด้วยสีแดงอันนี้จะดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ เราเปิดประตูรถมานะครับ อันนี้จะอยู่ภายในรถของ Almera All New แล้วนะครับ สิ่งที่ ลูกค้าเห็นนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ Airbag ต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในรถจะมีทั้งหมด 6 จุดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีด้านคอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงเบาะนะครับ เบาะอันนี้นะครับ สัญลักษณ์ Airbag ให้นะครับ แล้วก็ตรงเสากลางนะครับ เสากลางตรงนี้เลยนะครับ เป็นม่านถุงลมนะครับ และอีกหนึ่งจุดก็คือตรงพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Airbag นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของช่องเก็บของนะครับ อันนี้จะให้มาดูใหญ่มากขึ้นนะครับ สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ เอกสารนะครับ กระเป๋าตังค์คุณผู้หญิงนะครับ สามารถเก็บได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงในตัวของช่วงเบาะนะครับ เป็นไงครับ ลูกค้าเบาะ ทูโทนนะครับดำตัดเทาโอ้โหเหมาะเลยทรงสปอร์ตด้วย และเป็นเบาะรูปทรงอกกระชับนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะ Zero Gravity ด้วยนะครับ เวลาคุณลูกค้านั่งไปนานๆเนี้ย เราจะมีสปริงรองรับแผ่นหลังให้ด้วยเวลานั่ง ขับรถไกลๆ ไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็มาส่วนของในเรื่องของพวกเครื่องเล่นเสียงต่างๆนะครับ จะเป็นจอสัมผัสแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะเลือกเล่นได้เลยกดที่เมนูนะครับ สิ่งที่คุณลูกค้าเห็นก็คือมีโทรศัพท์นะครับ ระบบเสียงนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อมีอะไรบ้างมีบลูทูธนะครับ USB นะครับ แล้วก็ AUX จุดด้านล่างนี้นะครับ AUX คุณลูกค้าเห็นไหมครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ คือช่องตรงคอนโซลหน้านี้นะครับ แล้วก็ใต้พนักวางแขน 1 จุด เป็นจุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 3 จะอยู่ข้างหลังใต้พนักวางแขนอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดด้านหลังนี้นะครับ โอเคนะครับ หน้าจอสัมผัสอันนี้นะครับ ถามว่าเร็วไหมโอ้โห ตอบสนองดีมากครับอันนี้ ถือว่าไม่เร็วเกินไม่ช้าเกินนะครับ เป็น เครื่องอำนวยความสะดวกให้เราได้ดีเลยนะครับ จะมีให้ครบเลยก็คือปุ่มรับสายนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือ Audio อะไรพวกนี้จะมีสัญลักษณ์ให้เลย บอกว่าเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ AUX นะครับ AM FM นะครับ เราสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกคันนี้นะครับ ก็คือกล้องรอบทิศทางนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีบอกทั้งหมดนะครับ 4 มุมก็คือกล้องด้านหน้ารถนะครับ กล้องมองด้านขวา ด้านหลัง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ที่เรากดตอนที่ยังไม่ได้ใส่เกียร์ถอยนะครับ จะขึ้นกล้องด้านหน้ามาให้นะครับ ถ้าเรากดคำว่าคาเมราอีกทีหนึ่งจะเป็นกล้องกันฟุตบาทนะครับ เวลากรณีที่เราจอดเทียบเคียงใกล้ฟุตบาทมากยิ่งขึ้นเนี้ย จะช่วยในเรื่องของการ ล้อเราเนี่ยจะไม่เสียดสีที่ฟุตบาทเลยนะครับ อันนี้ setting ตามสไตล์ของหน้าจอสัมผัสนะครับ การตั้งค่าต่างๆก็มีประมาณนี้นะครับ มาในส่วนของเรื่องแอร์กันบ้างนะครับแอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ปุ่มเปิดแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ อุ้ยแรงเกิน เดี๋ยวปรับลงหน่อย อันนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ ไม่ชอบเย็นมากนะครับ อยากได้แต่พัดลมนะครับ เราปิดใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ มาในส่วนของเรื่องที่จ่ายสำรองไฟนะครับ ก็คือตรงด้านนี้เลยนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ ในส่วนของด้านเกียร์กันบ้างนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ Electronic CVT นะครับ ช่วยให้เวลาเราขับไปนะครับ มันจะเป็นเกียร์แบบ smooth มากอะ่ะ คือไร้รอยต่อจริงๆที่ผมทดลองมานะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บ รถจะไม่มีการกระจุกกระตุกกระชากนะครับ จะ smooth มากขึ้นนะครับ อันนี้ที่เขาให้มาก็มีปุ่ม push start ตรงนี้เลย สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มปิดเครื่อง ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยจบ นะครับ นี่เบรกมือนะครับ โอเคครับ เรามาดูในฝั่งของคนขับกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยรูป D shape นะครับ เวลาขึ้นรถหรือว่าลงรถเนี่ยสะดวกสบายขาจะไม่ติดนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับ ปรับระดับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะครับ คือขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็มีดึงเข้าดันออกได้ นี่ดึงเข้าดันออกนะครับ เราชอบทิศทางไหนเราก็ล็อกได้กำหนดได้ โอเคครับ มาส่วนของเรื่อง ตัวพวงมาลัยนะครับ จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเพลงนะครับ ซ้ายขวา เปลี่ยนเพลงหน้า เปลี่ยนเพลงหลังได้นะครับ อันนี้คือปุ่ม back ปุ่มกลับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มรับสายนะครับ หรือว่าวางสายปุ่มนี้เลยนะครับ อันนี้ สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวพวงมาลัย ล้ำมากนะครับ และหน้าจอ TFT นะครับ ที่ลูกค้าเห็นนะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับ ภายในรถนะครับ จะมีเตือน สัญญาณต่างๆนะครับ แบบสักครู่นะครับอันนี้ โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้ว สัญลักษณ์นะครับต่างๆที่อยู่หน้าจอ TFT นะครับจะเป็นสัญลักษณ์วัดรอบนะครับตรงนี้จะเป็นวัดรอบนะครับ เป็นวัดรอบเลยนะครับตรงนี้ท่านลูกค้าเห็นไหมเอ่ย 1,000 รอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงในถังวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ในถังตอนนี้เราได้วิ่งได้55กิโลเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นเกจวัดน้ำมันนะครับที่อยู่ในถังนะ อันนี้ และที่ลูกศรตรง หัวจ่ายเนี่ยจะชี้ไปทางด้านซ้ายนั่นแสดงว่า ฝาถังน้ำมันเราอ่ะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็เขาจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับจะมีนาฬิกามาให้นะครับ แล้วก็องศาภายนอกรถนะครับ แล้วก็จะมีเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็เตือนจุดอับสายตาทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งเกียร์บอกมาให้อีกอันนี้บอกครบครันมากครับเพียงเราเปลี่ยน หน้าจอ นะครับ พวกมีเดียนะครับอัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองน้ำมันที่เรา พฤติกรรมการขี่ของเรานะครับ อันนี้จะบอกความเร็วโดยอย่างละเอียดเป็นเลขขึ้นมาเลยนะครับ smooth มาก แล้วก็มีระบบช่วยผู้ขับขี่นะครับในนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับมีจุดบอดนะครับ โอเคนะครับ พวกต่างๆ โอเคนะครับอันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับน้ำมันที่เติมได้คือแก๊ส E20 นะครับแล้วก็แก๊สโซฮอล์9195เบนซินนะครับ แล้วก็อัตราความเร็ว0ถึง100นะครับที่เขาทำได้คือ11วินาทีนะครับ ราคานี้นะครับเป็นตัวท็อป VL นะครับราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ หากท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาดูตัวจริงได้ที่นิสสันนะครับ อยู่สี่แยกเขางูนี่เองนะครับ ครับ รถคันนี้นะครับ จะมีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับ คือการทำงานของเขาเนี่ยคือเวลาลูกค้าเนี่ยขับออกไปแล้วติดไฟแดงนะครับรอเลี้ยวรอจอดนะครับเครื่องยนต์ก็จะตัดการทำงานนะครับ ในส่วนของพัดลมกับเครื่องเล่นเสียงก็ยังติดปกตินะครับคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยก็จะตัดการทำงานนะครับ คืออันนี้จะช่วยในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันนะครับและการคาย ของท่อไอเสียด้วยนะครับ มาถึงส่วนของ รถคันนี้นะครับจะมี สติกเกอร์ Eco Sticker นะครับ จะรับรองของกระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้จะมีรายละเอียดบอก ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ 100 กรัมต่อ 1 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือ 4.3 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ สภาวะในเมืองนะครับ 5.0 นะครับ ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ถ้าเกิดว่าสภาวะนอกเมืองก็คือ 4.0 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ แล้วก็อัตราค่าเฉลี่ยนะครับ รวมกันแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จะเป็นสภาวะรวมเลยนะครับ อันนี้รองรับจากกระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 100 ซีซีนะครับ เทอร์โบนะครับ 100 แรงม้านะครับ ตัวนี้จะประหยัดมากนะครับ และรถคันนี้นะครับ ก็ยังประหยัด ที่แบบว่า ลูกค้าผมเคยทดลองจริงๆ ก็คือ ประหยัดยิ่งกว่า 23.3 กิโลต่อลิตรด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้า All New Almera นะครับ 1.0 Turbo ตัวนี้นะครับ ตัว VL นะครับ ราคาที่ 639,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจหรือว่า มีข้อสงสัยอะไรติดต่อเบอร์ผมได้นะครับ ทางด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ